สุรพล วงศ์สุทธิสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ในนามของหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอท่าสองยาง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาเป็นเกียรติเป็นประธานเปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอท่าสองยาง ประจำปีพุทธศักราช 2567 งานสักการะเจ้าพ่อโมคขละและชมของดีอำเภอท่าสองยาง ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ อำเภอท่าสองยางได้กำหนดจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอท่าสองยางประจำปี 2567 สักการะเจ้าพ่อโมคขละและชมของดีอำเภอท่าสองยาง เป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม 2567 ณ สนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอท่าสองยาง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่อประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะบวงสรวงเจ้าพ่อโมคขละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวอำเภอท่าสองยาง อนุรักษ์สืบสานจารีตประเพณี นำเสนอเผยแพร่สู่สังคมภายนอก ต่อสาธารณชนให้ได้รับรู้ และทราบบทบาทอย่างกว้างขวาง และให้หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ รวมทั้งกลุ่มองค์กรภาคเอกชนต่างๆ ได้ออกร้านแสดงนิทรรศการและผลงาน ตลอดจนนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นในแต่ละชุมชนท้องถิ่น ออกจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับทราบ ถึงของดีอำเภอท่าสองยาง สินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อป ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวและบริการด้านการท่องเที่ยวที่มีอยู่ในพื้นที่ อาจจะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงรุก ส่งเสริมการค้า การลงทุนในพื้นที่ และกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา นิทรรศการวิถีชีวิตชาวดอย นิทรรศการส่งเสริมการท่องเที่ยว การออกร้านแสดงและจำหน่ายของดีอำเภอท่าสองยาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพืชผลทางการเกษตรของโครงการพื้นที่สูง การประกวดพืชผลทางการเกษตร การแสดงของนักเรียนและเยาวชน ประกวดเต้น To Be Number One และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายตลอดการจัดงาน นอกจากนี้ได้มีการออกร้านรักษากาชาดเพื่อนำรายได้ให้กิ่งกาชาดอำเภอท่าสองยาง ไว้ใช้ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ผู้สูง